จะพูดเรื่องมหาวิทยาลัยนิดหนึ่ง เพื่อวิเคราะห์ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นความรุ่งเรืองและก็ความเสื่อม พระสงฆ์เมื่อมาศึกษาในระดับของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะมีทั้งจุดด้อยและก็จุดเด่น แล้วการศึกษาในยุคนั้นก็เป็นการศึกษาที่หนักเข้าหนักเข้าไม่ใช่ศึกษาอยู่แค่ในพระไตรปิฎก อรรถกถาและฎีกา ก็ศึกษาวิชาการทางโลกด้วย แล้วศึกษาทุกศาสตร์เลยนะในมหาลัยแห่งนี้ศึกษาทุกศาสตร์เลย นะเป็นรูปแบบของมหาวิทยาลัย แล้วก็สังเกตได้ก็คือถูกอุปถัมภ์โดย พระราชามหากษัตริย์โดยรัฐบาล เมื่อพระสงฆ์มาอยู่กันเป็นเรือนหมื่นหรือหลายๆหมื่นเนี่ย แล้วพระสงฆ์มาศึกษาเมื่อศึกษาแล้วเนี่ยปกติเนี่ยพระสงฆ์จะต้องยึดโยงกับชาวบ้านใช่ไหม แต่พอมาศึกษาแล้วโดยถูกอุปถัมภ์ โดยภาครัฐหรือถูกอุปถัมภ์โดยพระราชามหากษัตริย์ พระสงฆ์นั้นก็เริ่มออกห่างจากชาวบ้าน การยึดโยงระหว่างชาวบ้านกับพระสงฆ์ก็เริ่มค่อยๆลดลงลดลงหนักเข้าหนักเข้าก็ไม่สัมพันธ์กันเลย การไม่สัมพันธ์กันเลยก็เลยกลายเป็นว่าพระสงฆ์ไม่ได้ไปเข้าไปแก้ปัญหาชีวิตของชาวบ้านชาวบ้านก็ไม่ได้มาเคารพศรัทธาพระสงฆ์ นี่คือ จุดบอด ในมหาวิทยาลัยนาลันทา นี่คือจุดบอด จุดเด่นก็คือพระสงฆ์ที่มาณที่นี้ได้ศึกษาทุกศาสตร์ ศึกษายันโหราศาสตร์ ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยนิกายตันตระเนี่ย หรือนิกายมนตรยานนิกายตันตระทั้งหลายเหล่านี้กลุ่มไสยเวททั้งหลายเหล่านี้ ก็ศึกษากันเป็นล่ำเป็นสัน เนี่ยที่ตรงนี้ ฉะนั้นจุดเสื่อม ของระดับมหาวิทยาลัยก็คือ จุดนี้จุดบอด พระสงฆ์ก็เริ่มออกนอกทาง เมื่อศึกษาศาสตร์ไหนแล้วเนี่ยความเป็นปุถุชนเนี่ยมันเสียหายตรงที่ว่าถ้าศึกษาศาสตร์ไหนใจมันโน้มเอียงเป็นศาสตร์นั้น ถ้าศึกษาวิทยาศาสตร์มันก็ไปวิทยาศาสตร์ศึกษาดาราศาสตร์มันก็ไปทางด้านดาราศาสตร์หรือศึกษาในด้านของนิติศาสตร์มันก็ไปด้านนิติศาสตร์ หรือศึกษาเรื่องแพทยศาสตร์มันก็ไปด้านแพทย์ พอศึกษาเรื่องโหราศาสตร์มันก็ไปเรื่องโหราศาสตร์มันก็เลยไปของมันอย่างเงี้ย ฉะนั้นในที่สุดจริงๆเราจะเห็นชัดก็คือการอ่อนแอเนี่ยมันซึมมาจากภายใน พุทธศาสนาเนี่ยจะสังเกตได้เวลามันจะล่มหรือล่มสลายเนี่ยไม่ใช่จากบุคคลภายนอก มันเกิดจากพุทธบริษัทหรือเกิดจากบุคคลภายในเนี่ย อ่อนแอ แล้วในที่สุดจริงพุทธบริษัทก็กลายเป็นด้ามท่านจึงอุปมาเหมือนกับกอไผ่เนี่ย กอไผ่จะพังเนี่ยพังด้วยกอไผ่เอง คือกอไผ่ไปเป็นด้ามให้กับมีดไปเป็นด้ามให้กับขวานเป็นด้ามนะก็กลับมาฟันกอไผ่นั้นให้ร่วง ให้หลุด นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ฉะนั้นเวลาเรามาที่มหาวิทยาลัยนาลันทาเนี่ยอย่าเสียใจ จากการที่พระสงฆ์ถูก ลุกลานและถูกฆ่า จริงๆแล้วมันเสื่อม เหตุผลที่เสื่อมก็ดังที่ได้กล่าวว่าถ้าหากว่าความเข้มแข็งของพุทธบริษัท หรือความเข้มแข็งของประชาชน และก็ความยึดโยงกันความสมัครสมานสามัคคีกันเกิดขึ้นจริงๆอะไรก็ทำลายไม่ได้ นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ แต่เมื่อเกิดอ่อนแอขาดการยึดโยงกันเมื่อไหร่ปุ๊บพระสงฆ์ก็อยู่แต่พระสงฆ์ไม่สนใจชาวบ้านชาวบ้านก็ไม่สนใจพระสงฆ์ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ได้เอื้อต่อกันและกันเพราะคิดว่าพระสงฆ์ก็มีเงินเดือน พระสงฆ์ก็มีบุคคลอุปถัมภ์ พระสงฆ์ก็ไม่ต้องสนใจใดๆกับชาวบ้านก็เรียนวิชาการตนเองก็สอนกันอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย แล้วในที่สุดจริงๆก็ห่างเหินจากชาวบ้านชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าจะมีพระสงฆ์ไว้เพื่ออะไร พระสงฆ์ก็ไม่เคยเห็นว่าชาวบ้านจะทุกโศกหรือมีปัญหาชีวิตอย่างไรจะแก้ปัญหาชีวิตให้ชาวบ้านได้เห็นความจริงของชีวิตจะปฏิบัติต่อพ่อแม่ปู่ตายายายปฏิบัติต่อกันและกันอย่างไรเป็นต้นในส่วนจริงมันก็เปราะแล้วมันก็ผุมันก็พังในตัวมันเองอยู่แล้ว ถ้าเรามองในด้านว่าเติร์กที่มุสลิมเข้ามาฆ่าฟันจำนวนพระสงฆ์แล้วก็เผาอยู่ตั้ง3 เดือน4 เดือนอะไรเงี้ยอันนี้เป็นผล มันเป็นผลหลังจากอ่อนแอแล้ว ที่เขาเห็นว่ามันไม่เข้าท่าเข้าทางแล้ว ทำให้ย้อนไปในกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีก็แตกข้างในก่อนข้างในเละแล้ว นั้นพม่ามาก็เพียงแค่ว่า มาทำพอเป็นพิธีเพื่อให้เป็นประวัติศาสตร์ว่าจัดการยึดของกรุงศรีได้เท่านั้นเองแล้วก็เผา แล้วคนก็ตายเขาบอกเผาขนาด ฝรั่งเขียนก็ไว้ว่าขนาดว่าแมลงวัน ขนาดเป็นเดือนเดือนแล้วเนี่ยมองไม่เห็นเลยแมลงวันที่มากินศพ มันมืดขนาดนั้นเนี่ยอย่างกับเมฆหมอกกัน ฉะนั้นที่เรามาอยู่กันนะมันเป็นการ ฆ่าการเบียดเบียนกันไม่จบไม่สิ้น นั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยเวลาเราเกิดมากันแล้วเนี่ย จิตที่เราคิดเบียดเบียนกันจิตที่เราคิดประทุษร้ายกันหรือว่าสภาพจิตของเราที่มันมีความหม่นหมองด้วยอุปกิเลสทั้งหลายเหล่านี้ มันไม่เคยส่างซาจากจิตของหมู่สัตว์เลย พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ เข้าถึงความสะอาดก่อนแล้วก็สอนให้พวกเรานั้นเข้าถึงความสะอาดบริสุทธิ์หมดจด แต่เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว สาวกของพระพุทธเจ้าในระดับเอกอุปรินิพพานแล้วเนี่ย พุทธบริษัทของพระพุทธเจ้าตอนนี้ก็อ่อนแอละสัมละสาย อันนี้เป็นปัญหาหนัก ซึ่งต้องหาบุคคลหรืออย่างเราท่านทั้งหลายที่ต้องเข้มแข็งจริงๆที่จะลุกขึ้นมาฟื้นฟูจิตใจของตนเอง และถึงจะฟื้นฟูบุคคลอื่นได้งี้เป็นต้น